ค่ะเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง
ค่ะเด็กๆมาดูอีกเล่มหนึ่งนะคะ ดีการแต่งกายในแต่ละอาชีพ การแต่งกายในแต่ละอาชีพนะลูกนะ ให้เด็กๆลากเส้นจับคู่ภาพคนกับเครื่องแต่งกาย และเครื่องมืออุปกรณ์ที่สัมพันธ์กัน เด็กๆดูนะคะ อันนี้ชาวสวน อันนี้ข้างหลังเป็นเตียง ผู้หญิง แสดงว่าอยู่โรงพยาบาลเป็นนางพยาบาล คนนี้เป็น engineer วิศวกรเห็นไหมคะ ข้างหลังมีการก่อสร้างอยู่ คนนี้เป็นคุณหมอ นี่ดูสังเกตจากภาพตรงนี้ ข้างหลังเป็นแผ่นเอ็กซเรย์เห็นไหมคะ อันนี้คือโต๊ะทำงานเป็นคุณหมอ แล้วก็ตรงนี้เป็นนี่ที่วัดของเขาเด็กๆดูฝั่งนี้บ้าง ชุดชุดคลุมสีขาวเสื้อกาว แล้วก็เด็กๆสังเกตได้ง่าย ๆ คืออะไรคะอันนี้ เข็มฉีดยาเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นของใครรองเท้าวันนี้เป็นของผู้ชาย เป็นของคุณ คุณหมอลูกจิ้มนะลากมาหาคุณหมอเลย แบบนี้นะคะ ต่อไปมีเสื้อมีจอบ มีหมวก มีรองเท้าบูทน่าจะเป็นของใครคะ ชาวสวนนางพยาบาลหรือว่าวิศวกร เป็นของชาวสวนลากไปเลยค่ะ ต่อไป ชุดสีขาวกับกระโปรงหมวกแล้วก็รองเท้านี้เด็กๆว่าน่าจะเป็นของใครคะ นางพยาบาลเก่งมากๆค่ะ สุดท้ายนี่เขามีหมวก safe นี่เห็นไหม หมวก safety ของเขา แล้วก็ชุดแล้วก็มีแผ่นนี้ แผ่นแผนผังบ้าน แผ่นแบบบ้านแปลนบ้านเห็นไหมคะ ลากไปเลยค่ะ เป็นวิศวกรนี่แค่นี้เองค่ะเด็กๆ